จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้
้
สวัสดีครับกับผมจ่าสิบเอกสุภเมธโยธินทวีครับ
สวัสดีครับกับผมจ่าสิบเอกรณชัยอิ่มทองครับ
ครับวันนี้พวกเราทั้งสองได้รับมอบหมายจากพันโทอัครวัฒน์ว่องวิษณุวงศ์ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 401 กองพลพัฒนาที่ 4 รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการไลฟ์ผ่านเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน โดยหน่วยจิตอาสากองพันทหารช่างที่ 401 กองพลพัฒนาที่ 4 ในวันนี้ขอนำเสนอตอน จิตอาสาพาเที่ยวงานกรีฑาจังหวัดพัทลุง ณ สนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุง ตำบลเขาเจียก อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง สำหรับงานกรีฑาเป็นกีฬานักเรียนนักศึกษาและประชาชนในจังหวัดพัทลุง ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 75 แล้ว ซึ่งเป็นงานแข่งขันกีฬาที่ยาวนาน สำหรับปีนี้จัดการแข่งขันขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ครับ
ในร่วมรับชมรายการหากท่านผู้ชมต้องการขอความช่วยเหลือ ผ่านโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ได้เปิดเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ขอความช่วยเหลือประชาชน หากท่านต้องการขอความช่วยเหลือ สามารถแจ้งมาได้ทาง 5 ช่องทางนี้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ 1. คอมเมนต์แจ้งเหตุใต้โพสต์ 2. ส่งข้อความผ่าน Facebook Messenger 3. ขอความช่วยเหลือผ่านไลฟ์สด 4. สายด่วน 1510 และ 5. สแกน QR Code ที่แสดงอยู่ใต้จอภาพในขณะนี้ได้เลยครับ และร่วมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ได้นำเสนอกิจกรรมจิตอาสาทั่วประเทศตั้งแต่เวลา 0800 ถึง 1700 เป็นประจำทุกวัน ร่วมกันรับชมและขอความช่วยเหลือกันได้ทุกช่องทางครับ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับงานกรีฑานักเรียนนักศึกษาประชาชนที่มีการแข่งขันต่อเนื่องมานานถึง 75 ปี เป็นการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียน และเยาวชน ตลอดจนถึงประชาชนที่ยาวนานที่สุดของประเทศไทย และเป็นกิจกรรมที่สำคัญยิ่งของจังหวัดพัทลุงสำหรับปีนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันประเภทกรีฑานักเรียน นักศึกษา ประชาชน ตั้งแต่อายุ 8 ถึง 18 ปี รับผิดชอบขบวนพาเหรดกองเชียร์พิธีเปิดปิด โดยเฉพาะขบวนพาเหรดในวันที่ 5 สิงหาคมของทุกปี จะมีขบวนพาเหรดนักเรียน ผู้ปกครองและส่วนราชการจากทุกอำเภอเข้าร่วมกว่า 30 ขบวน และมีหน่วยกีฬาเข้าร่วมแข่งขันประมาณ 30 หน่วยกีฬา และในโอกาสนี้ ทางหน่วยจิตอาสากองพันทหารช่างที่ 401 กองพลพัฒนาที่ 4 จะพาท่านผู้ชมไปรับชมกิจกรรมต่างๆ ภายในงานกรีฑาพัทลุง โดยเฉพาะขบวนพาเหรดการแข่งขันกีฬากองเชียร์และพิธีเปิดพร้อมรับคำบรรยายไปพร้อมๆกันครับ ครับท่านผู้ชมครับและที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตรงหน้านี้นั้นนะครับ จะเป็นกิจกรรมการเดินขบวนพาเหรดนะครับของน้องๆนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดพัทลุงตลอดจนขบวนพาเหรดของอำเภอต่างๆ ในจังหวัดพัทลุงนะครับรวมแล้ว11อำเภอนะครับสำหรับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ครับก็คือเป็นขบวนพาเหรดของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการพัทลุงนะครับ ซึ่งเริ่มเดินขบวนมาตั้งแต่8โมงเช้านะครับและคาดว่าจะจบขบวนพาเหรดนั้นในช่วงของเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาต่อไปนะครับแต่หลังจากนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับ ขบวนภาพนะครับกิจกรรมในวันนี้ที่เกิดขึ้นครับ ครับสำหรับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะครับ เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลนะครับ ซึ่ง มี เป็นที่ไว้วางใจนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดพัทลุงและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ในการส่งศึกษามาเข้าเรียนที่โรงเรียนนี้นะครับสำหรับขบวนนี้ก็เป็นขบวนที่สวยงามอีกขบวนหนึ่งนะครับ ที่ได้นำมาแสดงให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ
ท่านผู้ชมครับ งานกรีฑานักเรียนนักศึกษาและประชาชนจังหวัดพัทลุงครั้งที่ 75 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ด้วยสโลแกนที่ว่า 75 ปีทรงคุณค่าเมืองกีฬาพัทลุง ณ สนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุง ซึ่งจัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เพื่อส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมด้านการกีฬาของจังหวัดพัทลุงให้มีมาตรฐานและพัฒนาสู่ระดับสากล ตามสโลแกนพัทลุงเมืองกีฬา พัฒนาทักษะการกีฬาของเด็กเยาวชนและประชาชนสู่ความเป็นเลิศ รวมทั้งยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็ก เยาวชน และประชาชนพัทลุงอีกด้วย โดยมีหน่วยงานกีฬา ทีมกีฬา ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 43 หน่วย มีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้นกว่า 3,000 คน โดยบรรยากาศในพิธีเปิดการแข่งขันเป็นด้วยความคึกคักนะครับ ประกอบไปด้วยขบวนพาเหรดและการแสดงของน้องๆนักเรียนแต่ละโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดพัทลุงสำหรับจุดปล่อยตัวของขบวนพาเหรดทั้งหมดมีอยู่ 5 สถานที่ด้วยกันนะครับ จุดที่แรกก็คือจุดสำนักงานประถมศึกษาพัทลุงเขต1นะครับ มีทั้งหมด 2 โรงเรียนในส่วนของเด็กนักเรียนอนุบาลนะครับ แล้วก็สวนกาญจนาภิเษกท่ามิหรำนะครับ จะมีโรงเรียนบ้านท่าแค วัดครู 2,500 ประถมศึกษานะครับ ส่วนที่ 3 คือโรงเรียนพัทลุงจะมีหลายขบวนนะครับ แล้วก็โรงเรียนสตรีพัทลุงมี 1 กระบวนนะครับ แล้วก็ในส่วนของโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาพัทลุงนะครับ สำหรับกระบวนที่ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่ก็คือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการพัทลุง โรงเรียนวิรนาถศึกษามูลนิธิ โรงเรียนสตรีพัทลุงนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ในส่วนของ พี่ๆจิตอาสา ที่ไม่สามารถที่จะนำท่านผู้ชมได้รับชมได้ทุกกระบวนด้วยเวลาที่มีน้อยนะครับ และในโอกาสนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้รับชมประมวลภาพกิจกรรมในการกระเดินพาเหรดของน้องๆนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดพัทลุงกันต่อไปครับ
ครับท่านผู้ชมครับและในขณะนี้นะครับโรงเรียนวีรนาถศึกษามูลนิธินะครับกำลัง ทยอยนำขบวนเดินเข้าสู่สนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมบรรยากาศภายในสนามนั้นกับผมขอฝากสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมทุกท่านกันก่อนเลยครับ
ครับในห่วงรับชมรายการท่านผู้ชมต้องการขอความช่วยเหลือ โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้เปิดศูนย์จิตอาสาพระราชทานช่วยเหลือประชาชน ซึ่งหากท่านต้องการความช่วยเหลือ สามารถแจ้งมาทาง 5 ช่องทางนี้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ 1. คอมเมนต์แจ้งอยู่ใต้โพสต์ 2. ส่งข้อความผ่าน Facebook Messenger 3. ขอความช่วยเหลือผ่านไลฟ์สด 4. สายด่วน 1510 และ 5. สแกน QR Code ที่แสดงอยู่ใต้จอภาพในขณะนี้ได้เลยครับ และร่วมเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ซึ่งได้ดำเนินการไลฟ์สดนำเสนอกิจกรรมจิตอาสาทั่วประเทศตั้งแต่เวลา 0800 ถึง 1730 เป็นประจำทุกวัน ร่วมกันรับชมและแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆนะครับ
ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปรับชมบรรยากาศภายในสนามกันเลยครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้ โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสละเวลาอุทิศตนไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้ ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหนสมัครใจร่วมทำความดีรู้รักรู้สามัคคีปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ดี
อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชนประชาชนร่วมมือร่วมใจสร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
นายอำเภอตะโหมด และอำนวยการโดยนายโชติรัตนประพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนตะโหมดนับเป็นช่วงเวลาที่โรงเรียนตะโหมดรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในงานกีฬากรีฑานักเรียนนักศึกษาและประชาชนจังหวัดพัทลุงครั้งที่ 75 ประจำปี 2567 ค่ะ เรามารู้จักชื่อเสียงเรียงนามนะคะของคนสวยคนหล่อในขบวนนี้กันเลยดีกว่าค่ะผู้ถือป้ายอำเภอตะโหมดนางสาวกันตยาชนะสิทธิ์นางสาวจิรการเหมือนทองเกื้อนางสาวพรณชาสาสุธรรมนางสาวนภัสหงโสภา ผู้ถือธงอำเภอตะโหมด นายภูรินทร์วงศ์สมานมณี นายตะวันเด่นเพชรนง นายยศกรรักราม ผู้ถือป้ายโรงเรียนตะโหมด นางสาววิไลวรรณจันจบ นางสาวชุติการธรศรี นางสาววริศราเงินเรือง นางสาวนิชาภาศรีอยู่สุข นางสาวทิพนภารัตนะ นางสาวพิมชนกบัวทอง ผู้ถือธงโรงเรียนตะโหมด นายธีรยุทธ์ขำนุรักษ์ นายอานนท์โนดำ นายณัฐพัฒน์เหลมปานค่ะ ผู้ถือป้ายคำขวัญอำเภอตะโหมด คำขวัญอำเภอตะโหมด แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ หลักรวมใจสองศาสนา ศูนย์กลางการค้าแม่ขรี ยังมีเงาะป่าซาไก่ ผู้ถือป้ายนางสาวณัชชาแก้วสาธร นางสาวกัญจนพรพรายอิน นางสาวกิติยาแก้วบุญชู และนางสาวชยานิชคุณเหล็มค่ะ ลำดับต่อไปนะคะที่เดินมาสู่สนามในเวลานี้ ทุกสายตาจับจ้องค่ะ ประชากรจำนวน 20 คนจากโรงเรียนตะโหมด ไม้ที่ 1 มาเข้มหล่อจัดน้องรัชชานนท์ทองพงษ์ ไม้ที่ 2 น่ารักน่าหลงที่สุดน้องนุสบาอุทัยรังสี ไม้ที่ 3 หล่อดีมีออร่ามางานนี้พี่ถนัดน้องกฤตนัทสงเล็ก ไม้ที่ 4 สวยแต่เด็กออนแอนอรชรน้องกนกพรคงจันทร์ ไม้ที่ 5 หล่อทุกวันทุกเวลาน้องธราเทพสุขหยอด ไม้ที่ 6 วาจาไพเราะร่าเริงรังนกน้องกนกวันคงจันทร์ ไม้ที่ 7 มาดมั่นหล่อดีอะไรก็ดีน้องธีรภูมิเจริญธรรม ไม้ที่ 8 จำได้แล้วสิปีก่อนก็มาน้องสุนิสาทิพย์สงคราม ไม้ที่ 9 หนุ่มรูปงามนามเพราะดีน้องศิวัฒน์ไอสลัง ไม้ที่ 10 ช่างงดงามสวยสง่าน้องยานิสาทองย้อย ไม้ที่ 11 เดินเกี่ยวก้อยคนหล่อลึกคมชัดน้องอนุพัฒน์มีเสน ไม้ที่ 12 พาใจอ่อนเอ็นไปให้เธอคนนี้น้องเมธาวีทองวิบูลย์ ไม้ที่ 13 ทรงแรงหนุนเพราะคุณน่ารักน้องบุญพิทักษ์ชนะสิทธิ์ ไม้ที่ 14 คะแนนที่คิดเต็ม 10 ไม่หักน่ารักที่สุดน้องปิยนุชเหล็มปาน หมายที่ 15 เด็กน้อยเมื่อวันวาน ปัจจุบันสุดหล่อได้ใจ น้องไซพุดีไทยเนียม หมายที่ 16 เตรียมตัวมงลงสะโอสะองสวยไม่เกรงใจใคร น้องไอมี่คำนุรักษ์หมายที่ 17 แม้ซ้อมหนักไม่ย่อท้อและพระผลน้องก้นนาทีอึ้งพินิจ หมายที่ 18 ต้องมอบสิทธิ์ดาวดวงเด่นให้เป็นดารา น้องพัชยาแก้วจันทร์หมายที่ 19 ใจมุ่งมั่นงานหนักไม่ปฏิเสธน้องปรเมศพรหมเทพ
ทรงเปรื่องปราดราชกิจพิสิทธิผล พระดุจดวงประทีปแห่งชีพชนส่องกมลนิกรไทยพ้นภัยผ่าน วโรกาส 72 พระพรรษา องค์ราชาปรีเปรมเกษมสาร เสวยราชครองสุขนิรันดร์กาล พระภูบาลของไทย ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไหวหวั่น ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับการไลฟ์กิจกรรมจิตอาสาพาเที่ยวงานกรีฑาจังหวัดพัทลุงณสนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุงตำบลเขาเจียกอำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุงในวันนี้ขอขอบคุณผู้รับชมรายการและองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงผู้บริหารการศึกษาและน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกท่าน ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้การนำเสนอกิจกรรมในวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับกิจกรรมในวันนี้จิตอาสากรมการช่างที่401กองพลพัฒนาที่ 4ขอยุติการไลฟ์ผ่าน Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอทิ้งท้ายด้วยกิจกรรมพิธีเปิดการแข่งขันงานกีฬาภาคกลางคืนไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย